กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย มีเจตนารมณ์ให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทในการดูแลสุขภาพของประชาชนทุกคนในพื้นที่
กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ สามารถดำเนินกิจกรรมได้ 4 ประเภท คือ 1. จัดบริการสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และฟื้นฟูสมรรถภาพตามชุดสิทธิประโยชน์ 2. สนับสนุนงบประมาณแก่หน่วยบริการสาธารณสุข 3. สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพโดยประชาชนและชุมชนท้องถิ่น 4. การบริหารกองทุน การพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการ และการพัฒนาระบบบริหารจัดการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นกลไกสำคัญในการประสานหน่วยงาน องค์กร และภาคเครือข่ายในพื้นที่ เข้ามาร่วมค้นหาปัญหาและความต้องการของประชาชน ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย